อยู่ในเกม Pools นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่คล้ายๆกับ Dreamcore ที่เราเคยเล่นมาเมื่อก่อนนู้นนะครับ ซึ่งก็เป็น demo เหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกับว่าเราอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งซึ่งเป็นห้องไม่ใช่ห้องดิเป็นพื้นที่กว้างๆแล้วก็เดินไปมาแล้วก็ทำให้เรางงนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูเลยดีกว่า ไหน โอ้ โอ้โห คล้ายๆ Dreamcore เลยนะครับ แต่ว่าคนละเจ้าของนะอันนี้ โอเค ก็เราตกมาจากข้างบนนะครับ กระโดดไม่ได้ด้วย ได้แค่เดิน มันเหมือน Dreamcore มากเลยนะ มีเก้าอี้อยู่ตรงนี้นะครับ มันเหมือนแบบเหมือนจริงๆอ่ะ เหมือน Dreamcore เลย แต่ว่าแค่คนละเจ้าของนะครับ โอเค น่าจะได้แรงบันดาลใจมาเหมือนกัน อันนี้เราลงน้ำได้ไหม ลงได้ครับ เสียงแบบ โอ้โห demo เหมือนกันนะครับทุกคน แต่ก็น่าจะกว้างใหญ่เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า โอ้ มี ทำไมมันมีเป็ดลอยอยู่กลางน้ำอย่างนั้นนะ เดี๋ยว โอ้โห แล้วน้ำมันแบบค่อนข้างที่จะ สวัสดี เราขยับมาได้ ตกใจ ตกใจครับ โอเค คล้ายๆกันเลยนะครับ บ๊ายบายนะเจ้าเป็ดเรา แล้วถ้าน้ำมันดูแบบมืดๆยังไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ทั้งที่แบบข้างบนก็เปิดไฟสว่างนะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เป็นแผนที่เหรอ เราอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว มันโอ้โห กว้างมากนะครับ มันดูไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็กว้างอยู่ดีนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเกมนี้กับ Dreamcore ไหนใหญ่กว่ากันนะ โอ้ มีสองทางอะ ไปทางมืด ขวาร้ายซ้ายดีด้วย โอ้ มันฝั่งนี้ อ๋อ ฝั่งนี้ทางตันครับ มาฝั่งนี้บ้างดีกว่า มันเป็น โอ้โห โอ้ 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 ค้าง อู้ เป็นทางน้ำลงไปคล้ายๆ Dreamcore เลยครับ ลงมาก็ <laughs> เจอน้ำอีกแล้ว สองทาง ไปทางมืดแล้วกันขวาร้ายซ้ายดีครับทุกคน โอ้ กลับมาที่เดิมเหรอเนี่ย ฮะ เราเจอเก้าอี้อยู่แล้วนะ ตอนแรก อ๋อ กลับมาที่ <laughs> เห็นไหมครับทุกคน มันกลับมาที่เดิม เราก็ ใช่ ที่เดิมเป๊ะเลย งั้นทีนี้ตอนแรกเราเลือกไปฝั่งซ้าย งั้นเรามาฝั่งขวาบ้างดีกว่านะครับ โอ้ ทางนี้เจอบันไดค่อนข้างก็จะสว่างอยู่แหละ โอ้โห สว่าง เฮ้ย ตัวอะไร มันตัวอะไร หรือว่ามันเป็นแค่รูป มันคือตัวอะไรหรือเป็นรูป อ๋อ เป็นรูป ตกใจหมดนึกว่าตัวอะไร อะไรอ่ะ มีเก้าอี้ เก็บอะไรได้ไหม เก็บไม่ได้ รูปอะไรอ่ะ ผมดูไม่ออก ตกใจ มันเหมือนเวลา อะไร อ๋อ โอเค แค่สระน้ำเนาะ เป็นสไลเดอร์ครับ สไลเดอร์สีเหลือง โอเค มันบรรยากาศมันดูน่ากลัวกว่า Dreamcore สักหน่อยนะ เพราะ Dreamcore แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นแค่ห้องโล่งๆให้เราเดินเนาะ แต่ว่าอันนี้มัน ไม่มีอะไรตามมาเนาะ <laughs> แค่ดูเพื่อความปลอดภัยไหมครับ โอ้ เรา ห้องเดิมใช่ไหม ห้องเดิมใช่ไหมแต่มันมีบันไดเรา ไปฝั่งนี้ได้ไหม อู้น่าไปอยู่นะ ไม่ใช่ว่าโผล่มาที่เดิมไหม ที่เดิมไหมคล้ายๆมันดูคุ้นๆ <laughs> มันก็ ไม่ที่เดิมนะไม่ใช่ที่เดิมโอเคเรามุดอันนี้ไปครับโอ้โหน้ำ โอ้โหดู ไปไหนเนี่ย <laughs> มันทะลุมาตรงนี้ มัน อันนี้ทางปกติครับ โอเค เรา มา มันซ้ำที่เดิมอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับก็ได้ เอ๊ะแต่ว่ามันมีเหมือนทางให้ไปฝั่งนี้อยู่ด้วยนะโอ้นี่ทางอะไรเนี่ยเรายังโอ้ อ๋อโอเค ซ้ำ อันนั้นคือแผนที่ใช่ไหม ซ้ำครับ โอ้ฝั่งนี้มีเป็นเหมือนห้องอยู่นะครับกลับมาจากทางเดิมเนาะ เราเข้าไปได้ใช่ไหมอุ๊ย ผมกลัวมันหลงทางเหมือน Dreamcore อีกอะถอยไปฝั่งไหนได้บ้างถอยฝั่งนี้ได้ไหมมันเหมือนจะติดนะครับไม่น่าไปได้เนาะถูกไหมเป็นแค่ห้องมืดๆห้องเดียว ไป ไม่อยู่แล้ว อันนี้ทางอู้ โหห้องอะไรเนี่ยข้างบนมีรูเพียบเลยนะครับฝั่งนู้นก็มีประตูด้วยข้างหน้านู้นก็มีอีกโอ้โหหลายทางให้เลือกอันนี้อะไรอ่ะ กระดานลื่นเหรอโอ้ โอ้ อะไรมันคืออะไรเมื่อกี้มันไม่มีเนาะ โอเคเราเดินไปได้ไหมเรา <laughs> เฮ้ยเราตกแล้วโอ้ my god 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 มัน ฮะ ฮะ อ้าวมันย้อนกลับมาให้เราเดี๋ยว <laughs> ผมต้องลองดูมันอีกครั้ง ลองดูอีกสักครั้งเรากระโดดไม่ได้นะแต่ว่าเราวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยตูม มันย้อนกลับมาจริงด้วยครับโอ้โหแล้วทำไมรอบนี้ย้อนไปไกลจังเอาโอ้ my god ทำไมเราย้อนมาไกลจัง งั้นเราคงต้องไปฝั่งนู้นเนาะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเราค่อยย้อนกลับมาเนี่ยเหลืออีกตั้ง2ทางให้ไปนะครับแต่มันมีเครื่องหมายอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนฉะนั้นก็ดูน่าไปที่สุดแล้วนะ โอเคเป็นสไลเดอร์สีฟ้าครับ เอาจริงตอนแรกที่ผมดูนี่คือนึกว่าเป็นเจ้าของเดียวกัน <laughs> แต่ว่า ในหน้าเพจ Steam นะครับมันเขียนเป็นคนละเจ้าของเนาะแต่ว่ามันก็ดูเหมือนจะเจ้าของเดียวกันอะ ห้องมืดจัง มืดจัดๆฝั่งนู้นไปได้ไหม เฮ้ยไปได้เหรออ๋อมันเป็นเหมือนผนังถูกไหม ใช่ผนังถูกไหมเป็นผนังครับงั้นก็เหลือทางเดียวนะครับ ขึ้นมาขึ้นมา โอเคมีอะไรเป็นโอ้เก้าอี้อีกแล้วเป็นนาฬิกาครับถูกไหม มันเขียนกี่โมงอ่ะ มัน นาฬิกาไม่เดินนะครับ กี่โมงอะประมาณมันเขียนประมาณบ่ายโมง ผมอ่านถูกไหมเนี่ย น่าจะถูก <laughs> หรือผิดก็ไม่รู้ โอ้ มีทาง โอ้ เป็นบันไดอันนั้นลงน้ำหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ดิ มันเป็นการขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราลงไปไม่ได้นะ มันไม่มีที่เราลง ทีนี้ก็มีอีก2ห้องแล้วเรา เดินลงน้ำดีกว่าครับ <laughs> ทะลุมาไหน ไม่คุ้นนะ ตรงนี้ไม่คุ้นครับทุกคน ทางนู้นก็มีมา อ๋อ บันไดทางขึ้นเหรอ มัน โอเค ทางเดียวกัน <laughs> มันเชื่อมต่อกันครับ ฝั่งนู้น ถ้าเราถอยมาอย่างนี้มันจะดูเหมือนแบบ ดูเหมือนไปไม่ได้นะ แต่ความจริงมันไปได้นะครับ อ้าว อ๋อ มันเชื่อมกัน แล้วฝั่งนู้นก็น่าจะเชื่อมกันใช่ไหม ถูกไหม เดี๋ยวต้อง ถ้าเราเดินไปอีกฝั่ง ถ้าเราเดินไปแบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเห็นนะครับ ใช่ น่าจะเชื่อมกับแถวตรงนี้นี่แหละ อ๋อ เป็ด หวัดดีเป็ด ทำไมมาอยู่อะไรตรงนี้ มัน jump scare ไหม ไม่ jump scare เนาะ สวัสดี ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ มันมองหรือเปล่า <laughs> โอเค ไม่มองนะ ไม่มองนะ ไปแล้วนะ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้โห โอ้โห มืด มืดขนาดนี้ ถอยหลังแล้ว ถอยหลัง มองเจ้าเป็ดอย่างเดียวว่ามันจะวิ่งไล่ไหม แล้วข้างหน้า โอ้โห อ่ะ อ๋อ น่าจะ เอ๊ะ ใช่ไหม เอ้า มันไม่ใช่ ไม่ได้เชื่อม มันเป็นทาง เอ๊ะ หรือเชื่อมกับอันที่เราเห็นหรือเปล่า ที่เราต้องวิ่งขึ้นนะครับ เป็นบันไดหมุนอีก บันได เขาเรียกบันไดอะไรนะ บันไดแบบวงกลมอ่ะ มัน อันนี้เป็นห้อง เอ๊ะ มันขึ้นไปได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว โอเค งั้นก็ห้องอะไรเป็นบันไดกระดานลื่นหรืออะไร สไลเดอร์สีแดงนะครับ โอเค เรา <laughs> ต้องลงไปใช่ไหม ตรงนี้มีห้องอยู่นะครับ โอเค โอ้โห ดูเหมือนว่าบังคับให้เราลงน้ำ <laughs> โอเค เป็นเหมือนห้องนะครับ สามแยกอีกหรือเปล่าเนี่ย เป็นสามทางใช่ไหม โอ้โห โอ้โห ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายละกัน มันรู้สึก <laughs> แปลกๆไงก็ไม่รู้ ผมเห็นน้ำผิดไปอีกแล้ว เห็นน้ำเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค โอเค มันเป็นเขาเหมือนเขาวงกตเลยอะในเนี้ย ใช่ไหม คล้ายๆเลยครับ โอ้โห มืดซะด้วย ฝั่งนี้ โอ้โห ไปได้แต่ไม่ไปอะ หาทางย้อนมาก่อนแล้วกันนะครับ มัน ไม่มีอะไรเลย เราต้องหาทาง เสียงอะไร ทำไมมันไม่ใช่เสียงเราแน่นอน เพราะว่าเราก็ค่อยๆคลานตามน้ำมาเรื่อยๆอะ มันมีรูปทางออกอยู่นะครับ โอเค ฝั่งไหนอะ อันนั้นทางตัน อ๋อโอเค มัน <laughs> ตรงนี้ อู้ตกใจ เมื่อกี้ ไม่ใช่เสียงเราแน่นอนครับ เพราะว่างานเนี่ย มัน ตัวเรามันไม่ใช่แบบเสียงเดินมาแค่แบบ แค่การแบบเดินแบบ เหมือนคล้ายๆแบบว่าลอยตามน้ำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า เสียงเมื่อกี้คือแบบ อะไรไม่รู้อะแต่เหมือนมันอะไรกระโดดลงน้ำอะโอ้โห โอ้โห เป็นหลุม แต่ว่าเราก็ลงไปไม่ได้ ลงบันไดลงบันไดมา มัน มีเก้าอี้อีกแล้วนะ เก้าอี้ โอ้ ข้างบนมีบันไดครับ แต่เป็นบันไดที่ไม่รู้ให้ใครขึ้น เพราะว่าเกาะอยู่ข้างบนอย่างนั้น สูงมาก ก็ทางเดียว ก็คือเราต้องมาฝั่งนี้ โอ้โห เป็นบันไดลงไปนะครับ นะ มัน ที่ไหนเนี่ย โอ้ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เรา ค่อยๆละกัน ผมไม่อยากตก โอเค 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 มา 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 โอ้โห ก็คือเหมือนบังคับให้เราตกใช่ไหม มันน่าจะย้อนกลับอีกหรือเปล่า แต่ทำไมรอบนี้มันดูตกแปลกๆนะ มันไม่ได้แบบเป็นหลุมเหมือนตอนแรกนะ แต่มันเป็น มันเหมือนมีแสงไฟให้เราลงไปด้วยอะ ลงไปทีไหม โอเค ลงไป ลง โอ้ สั่น มัน ตกเหรอ ขอบคุณสำหรับการเล่น demo version ของ Pool โอเค จบเหรอ น่าจะจบนะครับ โอเค ก็ นี่ก็น่าจะเป็น demo version ของเกม Pool นะครับ ก็เดี๋ยวผมรอเกมตัวจริงออกมาเลยแล้วกันนะครับ ถ้ามันไม่เสียเงินหรือเสียเงินน้อยอะไรอย่างนี้ก็จะมาเล่นดูแล้วกันนะ